มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หมื่นสองพัน FIFA Point ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคน อย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin.com นะครับรหัส ZEALX นะครับบนหน้าจอนี้กรอกเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง พี ซี ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin.com อ่าเรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้าง นี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า สิบ ปี ขายทั้งอุปกรณ์ พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox สามหกศูนย์ Xbox One จะเล่น พี ซี เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพัง จอยเสีย หรืออยากได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อไปเลยครับ ฉลามช็อปนะครับ ทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม เอาละครับ สวัสดีคนดูจาก YouTube และ Facebook คนที่ดูไลฟ์และคนที่ดูย้อนหลังนะครับ คนที่ดูคลิปไหนๆก็แล้วแต่นะครับ วันนี้พบผมซีลอตแล้วก็ FIFA 23 วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลาตีหนึ่งนะครับ เกมก็อัปเดตเหมือนเช่นเคยนะอัปเดตเหมือนเช่นเคย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่ามีซองอะไรมีอะไรบ้าง สรุปไอ้ซองที่มันบั๊ก สองพัน FIFA Point ไปยังเงียบอยู่เลยใช่ไหมยังไม่รู้ว่าเอ่อจะชดเชยอะไรยังไงใช่ไหมครับ เราก็เดี๋ยวเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไล่ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้วันนี้อัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูทาง scoreboard scoreboard บอกมีตัวยืมบนหน้าจอเนี่ยสองตัวนะครับ แล้วก็มีเบนจามินเฮนริชเนาะกับทางฝั่งของไบนอร์กิทเทนไม่จำเป็นต้องทำตัวยืมก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าทำตัวยืมมันอาจจะถูกกว่าหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันไม่มีอัปเดตอะไรเยอะเลย วันนี้ นอกจาก แปดสิบห้า บวกเนี่ยมันก็ต้องมาทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ loop ก็คือยิงยาวจาก แปดสิบ บวกไปเลย ก็เลยไม่มีซองมาเพิ่ม ถูกไหมครับ ไม่มีซองมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็ดูกันเลย สองตัวนี้นะครับ มาดูซิ เป็นเจมี่ไบโนกิเทนเบนจามินเฮนริชนะครับ ซึ่งมันมีตัวแบบธรรมดากับตัวยืมที่โคตรนาน เก้าสิบเก้า นัดเนี่ยผมว่านานมาก ทุกคนสามารถเล่นฟุตแชมป์ได้ถึง สี่ห้ารอบเลย อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ และค่าทำมันต่างอะไรกันยังไง เดี๋ยวผมไปดูในฟุตบินพร้อมทุกคนก็แล้วกันนะครับ ไอตัวแบบถาวรเนี่ย แปดสอง แปดสาม ตัวถาวรก็ถูกนะครับ ตัวถาวรก็ถูก อันนี้ลิงก์ไลท์ซิกได้ด้วยเนี่ย แล้ว stat ผมว่านะ ผมดูด้วยตานะ stat ดี สำหรับแบ็คเนี่ย stat ดีละ ค่าทำดูจะไม่แพงด้วย ตะกี้มีคนเม้นบอกทำเฮนริชเลยดีไหม เนี่ยค่าทำใช้ แปดสิบสี่ วืดเดียวเอง หลักหมื่นเท่าไหร่เองนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราไปทำตัวยืมล่ะ ถ้าเราไปทำตัวยืมมันจะราคายิ่งถูกเท่าไหร่ อ่ะ ผมสนใจเบนจามินเฮนริช เฮนริช ตัวยืม ใช้แปดสองโอ้ย ทำเต็ม ทำ ทำไอ้นี่เลย ทำตัวเต็มเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์พลังทีละตัวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ฟุตบินนะครับ กิทเทนนะ เป็นอังกฤษ อันนี้ปั้นอังกฤษอีกแล้วนะ สำหรับดอร์ทมุนด์นะ เป็นลีกเยอรมันที่ชอบปั้นอังกฤษนะครับ work rate high mid เท้าเท้าขวา เท้าสาม skill สี่ ถือว่าสมดุลดี เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แอล ดับเบิลยู มี skill flare จ่ายง่ายความอึด แล้วโดดสูงซะด้วยนะ เป็นตัวเตี้ยแต่โดดสูงหม่งไม่ดีเท่าไหร่ แต่น่าจะหม่งป่วนได้ stat การเลี้ยงสูงถึง เก้าสิบ ยิงดีวิ่งเร็ว ถ้ายังถ้าดอร์ทมุนด์ up พลังได้สองเนี่ย ผมว่าก็โหดอีกเช่นกันนะครับ อาจจะเบียดตัวรุกของแต่ละคนยากหน่อย ไอ้ที่น่าสนใจเนี่ยมันเป็นเบนจามินเฮนริชนี่แหละ เท้าสี่สำหรับแบ็คแล้วสูงหกฟุตหนึ่ง work rate ธรรมชาติดี เอาละตัวเนี้ยถ้าเกิด ผมดูแค่ stat อย่างเดียวเนี่ย เล่นได้ทั้งปีกทั้งแบ็ค ผมบอกทุกคนแล้วว่า stat แบ็คเนี่ยถ้ามันเกิน แปดสิบห้า เนี่ยผมถือว่าดี ที่สำคัญเนี่ยมันมันข้างในมันเกิน แปดสิบห้า ไปเยอะด้วยนะครับ มี แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ความอึดดี strength ดี เลี้ยงไม่ได้แย่สำหรับแบ็คมาก จ่ายไกลไม่ดีแต่จ่ายสั้นใช้ได้ compose ก็ไม่แย่ ยิงช่างหัวมัน ส่วนวิ่งก็ถือว่าเร็วมาก ครับวิ่งถือว่าเร็วมาก ออกมาอีกแล้วครับ มี ยี่สิบ บาทมาอีกหนึ่ง มีคนทิปมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอ็น พี ที ก็เรียกว่า ขอบคุณอีก ยี่สิบ บาทนะครับ มันขึ้นมาไหมเมื่อกี้ เรียกว่า ขอบคุณมาก มี มีคนส่งโดเนทมานะครับ ผมเพิ่งได้เพิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูอีกทีหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่า โอเค มันจะขึ้นมาขวาล่าง นะครับ มันจะขึ้นมาขวาล่าง โอเค โอเค ผมเพิ่งเห็นนะครับ อันนี้ของฟี่นะ แล้วก็ อ่า ตะกี้ยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวรออีกนะครับ ผมก็ตะกี้ขอบคุณมากนะ มี ผมมีโดเนทหลายช่องทางนะครับ thank you หลายๆเลย โอเค มาต่อกันครับ อืม เฮนริชนะ stat อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปลองใส่เคมีให้ดู คือลิงก์เอ็นคุณครูได้ เอ็นคุณครูมันเป็น Team of the Season เนี่ยมันโหดอยู่แล้ว แล้วก็อยู่มีเยอรมันเอาไว้ใช้ลิงก์กอเลสกาลิงก์ตัวอะไรที่มันอยู่ลีกบุนเดสเยอะแยะไปหมดนะ เพราะว่าบุนเดสเนี่ยมันก็มีเยอรมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหม มันก็ไม่น่าจะสิ้นเปลืองอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟุตบินก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างคุยก็ ยังไม่ได้ดูซองใหม่เลย เดี๋ยวดูซองใหม่กันดีกว่า หมายถึงว่าซอง promo นะ ว่ามีอะไรบ้างครับ เพราะว่าเผื่อมีอะไรให้วิเคราะห์ แล้วบางคนรีบนอน เราก็ต้องดูซอง promo ซะหน่อยนะครับ promo มี เอ้า มีอะไรเนี่ย Winter Review เหมือนเดิม อ๋อ เน้นเก่า โอเคเก่าว่าซองเรือเกลือนะ ใช้คำว่าซองเรือเกลือ มี preview pack ก็เปิด preview pack เล่นไปก็ได้เผื่อได้ฟลุกนะเผื่อได้ฟลุกอ้าวเนี่ยฟลุกแล้วได้การ์ดดำแล้วคุ้มแล้วอันนี้ อันนี้คือคุ้มเลย เพราะว่าอะไร ซองราคา เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ แต่การ์ดดำราคาหมื่นกว่า ยังไงอันนี้ก็คุ้มถูกไหมครับ ก็ซื้อเลยนะ เจ็ดพันห้าร้อย ยังไงนี้ก็คุ้มเลยกำไร สามพัน หน่อๆครับจะมีตัวอื่นขายได้เอ่ยเคมีเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เนี่ย quick sell สนามไปเนี่ย ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ถ้า preview แล้วได้การ์ดดำคือท่องไว้เลยคุ้มแน่นอน แล้วพอเรา preview แล้วมันได้ซ้ำเนี่ย มันก็จะ preview ได้อีก ไม่ใช่หมายถึงเปิด preview ได้ตัวดีแล้วเราซื้อเนี่ย มันจะกดได้อีกรอบ อันนี้ก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมกดทุกวันนะครับ เผื่อฟลุกมันมีคนกดได้ฮานายด้วยนะ ไม่รู้ทำบุญวัดไหน อ่ะ ไปดูฟุตบินก่อน อันนี้มีเฮนริดกับไบโนกิทเทน เดี๋ยวผมสนใจเลยสนใจไอ้นี่มากเลยเฮนริช ราคาหกหมื่น เดี๋ยวผมดูราคาตัวยืมให้นะครับ ตัวยืมเนี่ย ราคาเท่าเพียงหมื่นสี่เอง ถ้าเป็นคนไม่ได้กะเอามาเล่นอยู่แล้วเผื่อลิงก์ในอนาคตก็ <laughs> ทำตัวยืมได้ บางคนประหยัดไม่รู้ตัวไหนอัพทำตัวยืมสองตัวเลยก็ได้ ตัวไหนอัพก็โชคดีไปนะแต่ทั้งหัวมัน เอาถ้าผมทำผม บางทีเผื่อเอาไปเล่นนะ อันนี้ เอ ไอ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะนะครับ เอามี Super Chat มาอีกสามสิบห้าบาทจากคุณเดียนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์นะครับ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณสำหรับ donate นะ มีคุณเดีย donate มาให้เพิ่มด้วยนะครับ ก็เนี่ยแหละนะครับ ในอันนี้ผมอัดจากไลฟ์นะทุกคนใครดูคลิปนี้ ในคอมเมนต์ก็แบบว่า เอ่อ W นะ W แปลว่าคุ้ม คือในเมื่อเท้ามันดีเนี่ย แล้ว stat เกมรับสูงถึง แปดสิบห้าเนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วสำหรับแบ็ค ไม่มีอะไรต้องสงสัย นะมันเท้าสี่เดิมๆเลยเหรอ มันเท้ามันดีมากเลยนะเท้าสี่อ่า โอเคเลยนะตัวนี้ ถามว่าแล้วลิงก์ใครได้บ้างไลซิกเหรอ ตอนนี้มีกาวาดิเอล เอ็นคุณครูคริสโตเฟอร์ เอ็นคุณครูนี่เห็นตั้งแต่ล้านห้าไปสามล้านแล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็คงจะมีแฮสเทนเบิร์กอะไรลิงก์เวอร์เนอร์อีก เดี๋ยว Team of Season มาก็มีให้ลิงก์เนี่ยลูก้าคอสเตอร์มันเนี่ย ลูก้าคอสเตอร์มันเนี่ยลิงก์กับไอ้ตัวนี้ได้ แค่เพียงคุณใส่โค้ดเคมีเต็มแล้ว ใช่ไหม แค่เพียงลิงก์กับคอสเตอร์มันใส่โค้ดเคมีเต็มแล้วสโมสรกับทีมชาติเดียวกัน ง่ายเลยนะครับ ยังไงก็ลิงก์ไม่ยาก ก็ไปลองดูนะครับ ลองดูผมว่า ราคานี้ผมถือว่าโอเคครับ ถ้าเกิดอัพนี่ไม่ทำเสียดายแน่นอน ถ้ายังไม่อัพเนี่ยใส่ Shadow แต่ถ้าอัพเนี่ยผมว่าใส่สมอ เพราะว่า stat มันจะ boost ไปได้โหดมาก เอ่อ วิ่งอึดเกิน เก้าสิบ strength เกิน เก้าสิบ แน่นอน สวยเลยนะแต่ใบนี้เนี่ยมัน boost จากการ์ดเงิน หกสิบเจ็ด เอากันตรงๆเลยนะ ผมไม่ค่อยอยากออกตัวเยอะ ตัวที่มันแบบว่า boost จากการ์ดเงินมาเนี่ย มันไม่รู้ เอ ไอ หรอก ใครจะจะมีคนบอกเอ้ยผมเคยใช้ครับใบนี้การ์ดเงินก็ส่วนน้อยใช่ไหม แล้วพลังมันก็ห่างกันฟ้ากับเหวอ่ะ มันจะจะไปวิเคราะห์กันเป๊ะๆมันก็คงไม่ได้นะครับ แต่วิเคราะห์ stat ตอนนี้ให้ได้อยู่ ก็มาแปลกอยู่เพราะว่าโดดสูงมาก แล้วก็ stat ที่บวกก็คือบวกเลี้ยงบวกอะไรมาเต็มไปหมดเลย สามารถใส่ hunter ให้วิ่งเต็มได้เหมือนกัน แล้วก็ยิงก็ไม่เร็วอ่ะ ยิงเบาไปนิดนึง ยิงไกลไม่ดีแต่ผมว่าโดยรวมก็ถือว่าเยี่ยมมากแล้ว นะโดยรวมก็ถือว่าเยี่ยมมาก ลิงก์ใครก็ลิงก์จูดนั่นแหละนะ เหมือนเดิมเลยลิงก์จูด สโมสรเดียวกัน ทีมชาติเดียวกัน ใส่โค้ชคนเดียวจบเลย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมีปัญญาซื้อจูดกันได้เนี่ย ไม่ใช้ปีกคนนี้แน่ ไม่เขาไม่ใช้ปีกคนนี้กันแน่ๆนะอะไรเราดูตัวดอร์ทมุนด์ว่าลิงก์ใครได้บ้าง มีมาโก้ร้อย มีเอเยเดมี่อเดเยมี่นะครับ อ่านผิดนะครับ มีจูด มีชูเล่ในอนาคตนะ นี่คือให้ดูด้วยสายตาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวการ์ดพิเศษมันมา หรือ Team of Season มันมาในอนาคตเนี่ย มันอาจจะได้แบบว่า เออ อาจจะได้ใช้บริการหรือเปล่า มาเล่นอะไรอย่างงี้ ก็ลิงก์ง่ายสุดก็คงเป็นจูดแต่ราคามันแต่ละตัว ราคามันสูงจริงดูดิ ตอนนี้ราคานักเตะขึ้นไม่พักไม่มีหยดไม่มีหย่อน ราคาสูงมากๆนะแต่ละตัวฟันได้ไปสอง สองจุดสามได้ไหมตอนนี้มันล้านเจ็ดล้านแปดผมบอกทุกคนแล้ว มันจะไปต่ำกว่าสองล้านได้ยังไงนะเพราะว่าแบบ ภาคก่อนๆไม่มีเลยนะราคานี้ สุดท้ายราคาไปเรื่อยครับมิลิเตาผมจะสองล้านแล้วนะครับ ก็ เอากันตามสะดวกแล้วกันนะทุกคน ดีว่าเยียแพงมากนะสำหรับตัวใหม่วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวผมได้เล่นกับคนดูในไลฟ์นะครับแต่ว่า เอ่อราคานักเตะตอนนี้ อัปเดตหน่อยดีกว่า อัปเดตในส่วนของ ไอ จี เอส หน่อยดีกว่า ผมชอบอัปเดตอันนี้ อัปเดต stat รวมตอนนี้ไม่มีใครถล่มบัลลังก์กุลิตตัวโมเมนต์ได้นะครับตัวหมายถึงตัวเยีย ลองมาเป็นลูก้าโมดิตแล้วก็เควินเดบอยใช่ไหมจูดอากิมี่เนี่ยห้าคนนี้คือแบบ top ห้านักเตะที่ stat จับฉ่ายที่สุดในเกม แต่ไม่ใช่จับฉ่ายธรรมดานะจับฉ่ายแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ สบายๆนะรู้กันอยู่มีเอนโซเฟอร์นันเดสอ่ะแค่ไม่ทับไอคอนมา top ห้าก็เป็นเบลด้วยนะแล้วก็เป็นเอนโซเฟอร์นันเดส ใครที่แฟนเชลซีไม่ถ้าไม่ติดเรื่องหน้านะผมว่าเอนโซเป็นตัวที่ stat รวมสูงในเกมแล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไร แล้ว จับจองได้ง่ายนะครับมีป๊อกบาร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่หมายความว่าสายฟรีสาย เอส บี ซี จะแบบไม่ได้จับตัวแบบ ระดับ stat รวมสูงสุดในเกม top สิบนะครับ ถ้าหากว่าสายฟรีสายอะไรเงี้ยผมว่าต้องมีป๊อกบาร์บ้างแหละ ซึ่งป๊อกบาร์เนี่ยก็อยู่ไม่เกิน top สิบแน่นอนนะห้า หก เจ็ด แปดอันดับแปดก็ยังเป็นป๊อกบาร์อยู่ดีนะครับ แล้วก็มีบาเรล่าโผล่มาอีกคนนึงนะใครที่แบบงบน้อยอยากแสนนะครับ อยากได้นักเตะ stat จับฉ่ายเยอะๆเนี่ยบาเรล่าก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบเหมือนกันนะครับ ราคาสามแสนยังยังอัพได้อยู่ด้วยยังอัพได้อยู่ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะสำหรับบาเรล่า จุดเด่นก็ไม่มีอะไรครับอึด รับดี วิ่งเร็วแล้วก็ ยิงได้นะครับ เลี้ยงดีข้อเสียบาเรล่าก็คืออย่างที่บอกครับเท้าแต่ตราบใดถ้าทางอินเตอร์พาบาเรล่าไปแบบบวกเท้าได้เนี่ย มันก็คงจะ ไม่ธรรมดาเนี่ยพลังเกมรับล่อไปขนาดนี้แล้วแต่คนส่วนใหญ่เขาน่าจะใส่สมอนะเพราะว่า strength มันน้อยไปนิดนึงนะครับ strength มันน้อยไปนิดนึงเร็วมันเร็วแล้วนะก็โอ้โห ไอเนี่ยผมพยายามอัปเดตตรงนี้ให้ฟังเผื่อใครแบบ ไม่รู้จะเล่นอยากทำอยากทำหลายอย่างอยากให้นักเตะทำหลายอย่างก็ เนี่ย เล่นตัวที่มันแบบว่า stat รวมสูงในเกมเนี่ยอย่างใครเล่นตัวรุกแล้วแบบชอบแบบอยากทำอะไรก็ได้เงี้ย จะจ่ายก็ได้เลี้ยงก็ได้ยิงก็ได้ วิ่งก็อึดอะไรเงี้ยเนี่ยกิดมันเห็นไหมมันเลี้ยงดีมันหม่งดีมันอึดมันจ่ายดีมันยิงดีมันวิ่งกลางๆมันก็เลยจะเป็นนักเตะจับฉ่ายบางคนเขาไม่ชอบแบบสุดทางชอบแบบทำได้หลายๆอย่างอะกิดมันก็เป็นทางเลือกโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนสำหรับคนที่ดูคลิปสั้นนี้ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ